สิผัดไอ้กะเพราเห็ดหนังไก่จ้ะ บ่มีบ่มีใบกะเพราดอกจ้ะ ใบโหระพาก็บ่มี บ่ได้ไปร้านไทย อืม ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่ เห็ดบักนาวลงไปนำสองสามชิ้นจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไก่ลงนำจักหน่อยบ่ใส่หลายดอกจ้ะ ไก่ใส่ชิ้นน้อยๆใส่น้อยๆนี่ เนื้อไก่กับ อืม กับเห็ดหนังไก่ หอมหอม เห็ดหนังไก่ล้างแล้วมันบ่ค่อย อั่น ล้างใส่น้ำเกลือ พอบ่ให้มันเป็นสี อั่น มันสิออกคล้ำๆจักหน่อย เดี๋ยวสิปรุงเครื่องนะจ๊ะเนาะ ผัดไก่สุกแล้วจ้ะ ไก่เนื้อขาวๆพู้นจ้ะ ไก่ใส่บ่หลาย นอกนั้นมีแต่เห็ดหนังไก่ทั้งนั้นเลยจ้ะ ใบกะเพราบ่มีดอก อื้อ ใส่ อั่น ซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ ผัดกินแบบนี้ล่ะ อื้อ ใส่น้ำมันหอยเลยจ้ะ กะเอาจ้ะ ใบกะเพราบ่มี เอาถั่วใส่นำจักหน่อยจ้ะ เพราะมันมีสีสันเนาะ สิตักราดข้าว อาหารจานเดียว มันก็คือไอ้เนื้อไก่มัน เอ่อ เนื้อไก่สิใส่ไก่บ่หลายดอกจ้ะ ใส่ไก่ไปหน่อยหนึ่ง สามสี่ สี่ห้าชิ้นเนื้อไก่ นอกนั้นก็มีแต่เห็ด อ่า เห็ดหนังไก่เลยจ้ะ เนื้อคือเนื้อไก่เลย เมนูจานเดียว เดี๋ยวสิตักราดข้าวเลยเนาะจ้ะเนาะ ข้าว อาหารจานเดียวง่ายๆนี่จ้ะข้าว อายออกห่วยๆอยู่ เดี๋ยวสิตักราดข้าวเลยเนาะจ้ะเนาะ อืม น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวสิตักแล้วก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้า เสร็จแล้ว ผัดกะเพราเห็ดหนังไก่ แบบบ่มีบ่ต้องง้อใบกะเพราบ่มีใบกะเพราราดข้าวจ้ะ เสร็จแล้วมาเด้อจ้ามากินนำกันแซ่บ เป็นอาหารจานเดียวง่ายๆมื้อนี้ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ